สวัสดีครับทุกคนก็ตอนนี้เราอยู่ที่มหาลัยนะครับเป็นมหาลัยของปันก็คือม.พะเยานั่นเองนะครับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่เราจะมารับติ้งสาขานะครับทุกคนก็คือเป็นติ้งสำหรับคนที่เรียนสาขาภาษาจีนจนมาถึงชั้นปีที่3นะครับถึงจะได้รับติ้งอันนี้ไปเดี๋ยวเราจะ แปะรูปให้ดูว่ามันเป็นยังไงหลังจากที่เราได้รับมันแล้วนะทุกคน <laughs> แล้วก็นอกจากนี้วันนี้ก็ยังเป็นพิธีติดโบให้สำหรับน้องๆปี1ด้วยนะครับสำหรับ น้องที่เข้ามาใหม่ก็จะได้ติดโบเป็นโบสีแดงนะครับวันนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงก็ไปดูกันนะครับทุกคน เก็บงานนะคะทุกคนเด็กก็กำลังเข้ามา นะคะ อันนี้ก็คือ my friend
ใบจดชื่ออยู่ที่ใครบ้างคะใบจดชื่อ
เจมุก แล้วก็นี่ก็คือคุณเฟิร์ส
To escape this crowded room means our friends are pointing at you.
นะครับ ชี้ทางสว่างให้กับพวกเธอ การที่นิสิตทุกคนนะครับ ได้นำดอกไม้นะครับธูปเทียนนะครับ มาคารวะเป็นสิ่งที่แสดงถึงความพร้อมและยินดีนะฮะที่จะให้อาจารย์ได้อบรมสั่งสอนนะครับ ในการเรียนในที่นี้นะครับ อาจารย์ภาษาจีนทุกคนไม่
ที่ 3 ตุ้มติ้ง เพื่อแสดงว่านิสิตชั้นปีที่ 3 ได้ผ่านการเรียนรู้ปฏิบัติตามกฎระเบียบและข้อปฏิบัติของสาขา คณะและมหาวิทยาลัยได้เป็นอย่างดี ขอเชิญตัวแทนนิสิตชั้นปีที่ 3
Throw your hands up to the moon. I will join you in a few. Shouldn't turn away, but I'm in love today. Light some candles in the Hard to vaguely indicate who you are. On a crowded afternoon,
โอเค
I'll try to follow you.
2ยังไม่ได้ นะครับ ทำไมอาจารย์กำหนดให้เป็นพี่ปี 3 ได้ เพราะนั่นคือเครื่องหมายของตัวจริง นี่คือตัวจริงของเด็กเอกจีนแล้ว เพราะอีกก้าวเดียวเธอจะสำเร็จแล้วนะครับ ดังนั้นเครื่องหมายนี้เนี่ยอาจารย์จึงมอบไว้ให้กับพี่ปี 3นะครับ ให้เป็นสัญลักษณ์ว่า เธอได้ผ่านความเพียรพยายามมานะครับ จนเป็นตัวจริงของสาขาวิชาภาษาจีนแล้ว
ทุกท่านนะคะ และก็สวัสดีนิสิตทุกคนนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับนิสิตปีหนึ่งเข้ามาในบ้านสาขาภาษาจีนของเราด้วยอย่างเป็นทางการ แล้วก็พี่รุ่นพี่ด้วยนะคะ
ทำไมเสียงอาจารย์ไม่เหมือนเดิมอะ
แล้วเราก็เพิ่งกลับมาจากเข้ามาในมอได้อะเนาะนะคะ ถ้ายังไงช่วงนี้โควิดมันก็เริ่มมีนิดๆหน่อยๆ พวกเราต้องดูแลตัวเองด้วย ใส่แมสล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ
ยินดีกับนิสิตชั้นปีที่1นะคะที่ได้เข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัย ในมหาวิทยาลัยพะเยา ซึ่งแสดงว่าพวกหนูเนี่ยมีความสามารถเลยทีเดียวนะคะที่เข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยได้นะคะแล้วก็อยากจะให้พวกหนูเนี่ยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในรั้วมหาวิทยาลัยให้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการใช้ชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งหนูจะได้เรียนรู้อยู่ในมหาวิทยาลัยเยอะแยะมากมายเลยนะคะมันเป็นช่วงหนึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราเลยนะคะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกคนนะคะเด็กๆทุกคนเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ในรั้วมหาวิทยาลัยเยอะๆเลยนะคะแล้วก็พี่ปี2นะคะ จะ ครึ่งทางแล้วนะคะพี่ปี2ครึ่งทางแล้วก็อยากให้พี่ปี2ตั้งใจให้มากกว่านี้นะคะเพราะว่าอีกปี3แล้วก็ปี4เนี่ยมันแค่อีก2ปีฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าหนูไม่ตั้งใจในตอนนี้ในปีนี้นะคะหนูก็ ต้องถามตัวเองแล้วนะว่าตัวเองเนี่ยจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะอันนี้คือปี2แล้วส่วนปี3นะคะอีกแค่ปีเดียวก็จะปี4แล้วฉะนั้นเนี่ยหนูต้อง ฮึดตัวเองแล้วฮึดไม่รู้จะฮึดตอนนี้ก็ไม่รู้จะฮึดตอนไหนแล้วนะคะถ้าไม่ฮึดตอนนี้นะคะ
พิธีศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่แสดงความผูกพันระหว่างอาจารย์นะคะ และศิษย์จะมั่นคงและ
อาจารย์ท่านอื่นๆก็พูดไปหมดแล้วเนาะ สำหรับปีหนึ่งนะคะเทอมนี้ก็คือเจอกันทั้งเทอมเนาะเจอกันจนเบื่อหน้าไปเลยนะคะ
我希望大家呢能够在碧瑶大学学习得很开心，生活得很开心。如果以后呢，有哪位同学想去中国学习，可以来找我。
เลิกงานแล้วทุกคนเราก็ได้มาแล้วนะครับ น้องตุ้งติ้งนั่นเอง แต่เราจะมาถ่ายอวดอีกทีนะทุกคน
โอเคนะครับทุกคน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพความทรงจำดีๆของเรา ที่ได้รับจากการที่เราเข้ามาเรียนในสาขาภาษาจีน มหาวิทยาลัยพะเยานะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเรียนจบไปไปทำงาน เราก็ยังจะจำ ภาพความทรงจำดีๆ เหล่านี้ไว้ และก็จะจำความสำเร็จของเรา ในความพยายามของเราที่เราฝ่าฟันมาเกือบ 3 ปีเลยนะครับทุกคนก่อนที่เราจะมาได้จนถึงวันนี้นะครับ อาจารย์ทุกคน ไม่ได้เป็นแค่ครู หรือติวเตอร์ที่มาคอยให้ความรู้กับเรา แต่อาจารย์ทุกคนในสาขาบ้านภาษาจีนของเรา เปรียบเสมือนอาจารย์ เปรียบเสมือนเพื่อน เหมือนคนที่คอยอยู่ข้างๆเรา เหมือนคนที่คอยชี้ทางให้กับเราอยู่ตลอดเวลา เราอยาก ใช้คลิปนี้เพื่อเป็นการขอบคุณอาจารย์ทุกคนเ谢谢老师สำหรับตัวเราเรารู้สึกว่า บ้านภาษาจีนหลังนี้คือบ้านที่อบอุ่นที่สุดแล้ว
ก็งานวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจจะมาเรียนสาขาภาษาจีนที่ม.พะเยาก็ อย่าลืมติดตามข้อมูลหรือว่าหาข้อมูลดูเยอะๆนะครับ ก็มีพี่ๆหลายๆคนรอน้องๆอยู่นะครับบ๊ายบายทุกคน
冷冷的，暖暖的，滴入我的心。或许还是在乎，在乎人不满足。Yes I do，也会孤独，从我离开你世界。